สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะก็มาตามต่อนะคะแนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะสรุป โค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะคัดเน้นๆเด่นวิ่งบนล่างนะคะ นะคะหวยลาวพัฒนานะคะ เซียนใบ้นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะคัดเน้นๆนะคะ ของทุกเซียนนะคะส่วนงวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบเพิ่นให้เด่นสอง ไอเด่นสองร่อง อ่ะ รองแปดนะคะเซียนเจาะให้ที่แปด แปดหกนะคะออกหกแปดนะคะ นี่คืออ่างวดที่ผ่านมานะคะ เด่นสองนะคะเด่นสองร่องเก่านะคะ งวดวันจันทร์นะคะมีสองสี่นะคะสองแปด ในตารางมีสองมีสี่มีแปดมีเจ็ดนะคะมีเก้าค่ะแล้วก็เก้าสอง เก้าเจ็ดนะคะชุดสามตัวบนนะคะเก้าสองสี่เก้าสองเจ็ดสี่สองสอง สองตัวบนสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสี่นะคะแล้วก็ชุดสี่ตัวเก้าแปดสี่เจ็ด สองตัวล่างนะคะสี่แปดเก้าแปดนะคะแล้วก็ ตัวที่วงกลมให้นะคะเป็นตัวเด่นเด่น นะเด่นนะคะของเซียนใบนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็พิจารณานะคะชื่นชอบนะคะแนวทางนะคะเวลาพัฒนานะคะของเซียนใบนะคะก็ตามนะคะ แล้วก็ของเซียน เซียนนะคะ ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะมีแต่แต่ทางช่อง YouTube นะคะส่วน Facebook นะคะแฟนเพจนะคะเอื้อยเขียวพารวย บริลงเพจนะคะ นะคะของพ่อเฮง หลักหน่วยศูนย์หลักหน่วยสี่หลักหน่วยสามหลักหน่วยเก้านะคะแล้วก็เด่นสี่เด่นสองเด่นเจ็ดนะคะสี่กับสอง ของเซียนปีนะคะเก้ากับสี่เอาขึ้นมาชนกันกับของเซียนใบนะ เซียนใบ เก้าสี่นะคะ เป็นเก้ากับสี่นะคะเก้าสองเก้าสี่ สี่สองสี่หกสี่แปดนะคะเก้าสองสี่แปดเซียนปีงวดที่ผ่านมาเจาะห้าสี่ ล่างนะคะห้าสี่ล่างนะคะ แล้วก็ชุดแนวทางหวยลาวนะคะเรียกล็อกกำลังวันจันทร์มาชนกันที่สี่กับสอง ให้เด่นสี่วิ่งสี่นะคะโรดสี่นะคะ แล้วก็ชุดสรุปนะคะแอดมินก็จะคัด คัดตัวเด่นๆนะคะเน้นๆนะคะ เส้นเป๋ เส้นใบนะคะแล้วก็ สรุปนะคะสรุปตัวเลขที่มาชนกันนะคะมีสองมีสี่มีเก้ามีแปดนะคะ อ่าตัวที่แอดมินยูนะคะเป็นตัวเด่นนะคะสองเก้า สองสี่สองหกเก้าสองสี่แปดเอาแปดสี่ แปดสี่หรือแปดเดี๋ยวเขียนผิดป่ะ แปด แปดเจ็ดตัวนะ แปดเจ็ด สองสี่สี่สองนะคะแล้วก็สองเก้าเก้าสองเด่นสุดๆแนวทางเบิ้ลสี่สี่สองสองเก้าเก้านะคะวิ่งวิ่งสองนะคะ ให้ติดสองติดสี่เนาะนะคะบนล่างติดสองติดสี่บนล่างนะคะ อันนี้เป็นชุดสรุปนะคะตัวที่มาชนกันเก้าสองสองเก้าสองสี่นะคะตัวนี้ เก้าแปด นะคะคัด เน้นๆนะคะ แล้วก็ แคปหน้าจอนะคะของเซียนใบ้นะคะเอาไปเป็นแนวทางเด้อนะคะ ก็ให้หิงๆปังๆกันต่องวดนะคะแนวทางหวยลาวเซียนใบ้ นะคะ